สวัสดีในวันอังคารที่ 9 กันยายน 2568 ค่ะ วันนี้ปิ่นจะชวนทุกคนมาทบทวนความรู้เรื่อง ภาษีสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวที่ผู้ประกอบการควรทราบกันค่ะ เมื่อผู้คนเริ่มออกจากบ้านเพื่อพักผ่อนท่องเที่ยวหลังจากที่ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวมานานใช่ไหมคะทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งหลังจากเหตุการณ์โควิดค่ะ ทั้งรายเก่าและรายใหม่ที่เพิ่งก้าวเข้าสู่ธุรกิจท่องเที่ยวอะค่ะ ซึ่งนั่นหมายถึงรายได้และรายจ่ายต่างๆที่เข้ามาจะต้องนำมาคำนวณเพื่อยื่นแบบภาษีใช่ไหมคะ และเสียภาษีในกรณีที่คำนวณแล้วมีภาษีที่จะต้องเสีย ด้วยหลักๆแล้วค่ะ ภาษีที่ธุรกิจท่องเที่ยวจะต้องเจอ หากทำในนามบุคคลก็คือ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาใช่ไหมคะ แต่ถ้าจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลจะต้องรู้จักภาษีเงินได้นิติบุคคล นอกจากนี้ค่ะ ยังมีภาษีหักหน้าที่จ่ายและภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่ผู้ทำธุรกิจท่องเที่ยวต้องทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งค่ะ เพื่อป้องกันปัญหาเรื่องภาษีย้อนหลังที่อาจตามมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ โดยสามารถอธิบายแยกตามประเภทรายได้และรายจ่ายค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ปิ่นจะพูดถึงภาษีที่เกี่ยวข้องกับรายได้ของธุรกิจท่องเที่ยวค่ะ มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ คือ 1 รายได้จากการให้บริการนำเที่ยวและบริการมัคคุเทศก์นั่นเอง ธุรกิจท่องเที่ยวในนามบุคคลธรรมดาค่ะ รายได้ในส่วนนี้ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและถูกหักภาษีณที่จ่าย 3% รวมถึงต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย สำหรับธุรกิจท่องเที่ยวในนามนิติบุคคลนะคะ รายได้ในส่วนนี้ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลและถูกหักภาษีณที่จ่าย 3% รวมถึงต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยค่ะ 2. รายได้จากการให้บริการขนส่ง ธุรกิจท่องเที่ยวในนามบุคคลธรรมดา รายได้ในส่วนนี้ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และถูกหักภาษีณที่จ่าย 1% ค่ะ ธุรกิจท่องเที่ยวในนามนิติบุคคล รายได้ในส่วนนี้ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลและถูกหักภาษีณที่จ่าย 1% 3. รายได้ค่านายหน้าจากการจัดจำหน่ายตั๋วโดยสารค่ะ คือเงินได้ 40 วงเล็บ 2 นั่นเอง ธุรกิจท่องเที่ยวในนามบุคคลธรรมดา รายได้ในส่วนนี้ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและถูกหักภาษีณที่จ่ายตามอัตราก้าวหน้าค่ะ รวมถึงต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย สำหรับธุรกิจท่องเที่ยวในนามนิติบุคคล รายได้ในส่วนนี้ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลและถูกหักภาษีณที่จ่าย 3% รวมถึงต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยค่ะ 4. รายได้ค่านายหน้าจากการสำรองที่พัก คือเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 2 ค่ะ ธุรกิจท่องเที่ยวในนามบุคคลธรรมดา รายได้ในส่วนนี้ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และถูกหักภาษีณที่จ่ายตามอัตราภาษีก้าวหน้า รวมถึงต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยค่ะ ธุรกิจท่องเที่ยวในนามนิติบุคคล รายได้ในส่วนนี้ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลและถูกหักภาษีณที่จ่าย 3% รวมถึงต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะ 5 ค่ะ รายได้ค่านายหน้าจากการจัดจำหน่ายบัตรชมการแสดงหรือการละเล่นต่างๆ คือเงินได้ 40 วงเล็บ 2 ธุรกิจท่องเที่ยวในนามบุคคลธรรมดา รายได้ในส่วนนี้ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และถูกหักภาษีณที่จ่ายตามอัตราภาษีก้าวหน้าค่ะ รวมถึงต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะ ธุรกิจท่องเที่ยวในนามนิติบุคคลค่ะ รายได้ในส่วนนี้ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลและถูกหักภาษีณที่จ่าย 3% รวมถึงต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยค่ะ 6. รายได้ค่านายหน้าจากการทำหนังสือเดินทางและวีซ่า คือเงินได้ 40 วงเล็บ 2 ธุรกิจท่องเที่ยวในนามบุคคลธรรมดา รายได้ในส่วนนี้ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และถูกหักภาษีณที่จ่ายตามอัตราภาษีก้าวหน้า รวมถึงต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย ธุรกิจท่องเที่ยวในนามนิติบุคคล รายได้ในส่วนนี้ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล และถูกหักภาษีณที่จ่าย 3% รวมถึงต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยค่ะ 7. รายได้จากการให้บริการแลกเปลี่ยนเงินตรา ธุรกิจท่องเที่ยวในนามบุคคลธรรมดา รายได้ในส่วนนี้ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และเสียภาษีธุรกิจเฉพาะค่ะ ธุรกิจท่องเที่ยวในนามนิติบุคคล รายได้ในส่วนนี้ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล และเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ 8. รายได้ดอกเบี้ยรับที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ ธุรกิจท่องเที่ยวในนามบุคคลธรรมดา รายได้ในส่วนนี้ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และถูกหักภาษีณที่จ่าย 15% รวมถึงเสียภาษีธุรกิจเฉพาะด้วยค่ะ ธุรกิจท่องเที่ยวในนามนิติบุคคล รายได้ในส่วนนี้ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล และถูกหักภาษีณที่จ่าย 1% รวมถึงเสียภาษีธุรกิจเฉพาะด้วยนะคะ